สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ kaling วันนี้เรามายืนยันแพ็ค Player of the Week ประจำพฤหัสที่ 11 เดือนที่ 4 2024 นะครับผมโดยพี่โคเขาก็ส่งเขาเรียกว่าอะไรเฉลยแบบใบ้ๆมานะมีสามนักเตะนี้นะครับก็จะมีที่จาก ทีมชาติเยอรมันนะสัญชาติเยอรมันสัญชาติอังกฤษ2สัญชาตินะครับตรงกลางจะเป็น boost นะครับโดยอันแรกนะเยอรมันจะมาในสไตล์ false nine นะครับอันกลางเป็น hole player นะสัญชาติอังกฤษนะครับอันนี้เป็น box to box นะของอังกฤษเหมือนกันนะครับโดยคนแรกครับไม่ต้องเป็นใครเป็นใครไปไม่ได้เลยครับเยอรมันนะครับมาในสไตล์ false nine นะครับเป็นใครไปไม่ได้เลยนั่นนอกจากคายฮาวเวตล่างนี้นะครับทุกคนผมบอกเลยว่าน่าจะแจ่มแมวแจวเรือใช้ได้เลยครับสำหรับตัวนี้ผมว่ามี 100% ครับร่างนี้ผมว่ามีโอกาสที่จะเขาจะตันประมาณ 97 98 นะครับผมสำหรับร่างนี้อาจจะ 99 ได้นะแต่มีโอกาสน้อยนะเพราะว่ามันไม่ได้ boost นะครับตัวนี้ผมว่า 90% ที่จะมานะฮะสำหรับคายฮาเวตนะครับ ส่วนตรงกลางนะครับสไตล์ hole player นี่คาดเดาได้ยากมากครับว่าจะเป็นใครนะเพราะว่าหลายคนโชว์ฟอร์มได้ดีมากเลยครับคนแรกครับผมที่ผมคาดว่ามีโอกาสที่จะมาในสไตล์ hole player แล้วก็มีโอกาสที่จะมานะนั่นก็คือเจมส์วอร์ดเพานะครับตัวนี้ก็โชว์ฟอร์มได้ดีนะครับผมดูจากแบบไปดูจากสื่อหลายสำนักมาแล้วครับว่ามีโอกาสที่จะมานะครับเจมส์วอร์ดเพาร่างธรรมดานี่เคยอยู่ box to box นะซึ่งมีโอกาสที่จะมาไม่เป็น hole player ก็ box to box นะสำหรับอันนี้นะเจมส์วอร์ดเพาคือตัวนี้มีประมาณ 80% นะที่โอกาสที่จะมาสำหรับเจมส์วอร์ดเพานะครับผม ถ้าไม่ใช่เจมส์วอร์ดเพาก็ยังมีโอกาสที่จะมาเป็นนี่ครับผมเดี๋ยวปิดเจมส์วอร์ดเพาไป โคพาเมอร์ครับนัดที่ยิงแมนยู3เม็ดไปนะแต่ว่าเป็นนัดกลางสัปดาห์นะโคพาเมอร์นี่ผมให้แค่ประมาณ 30% 20% 30% นะที่มีโอกาสที่จะมาในสไตล์ hole player นะเพราะว่าบางทีเขาเล่นในตำแหน่งปีกซ้ายก็จริงนะครับปีกต่ำซ้ายมันก็มีโอกาสที่จะเป็น hole player ได้เพราะว่าสอดไปยิงแฮตทริกเลยนะสำหรับ โคพาเมอร์นะแต่มีโอกาสมาน้อยนะสำหรับโคพาเมอร์เพราะว่าเป็นการเตะนัดกลางสัปดาห์นะตอนที่เจอแมนยูนะที่ยิงแฮตทริกไปนะครับ ถ้าไม่ใช่โคพาเมอร์แล้วก็เจมส์วอร์ดเพาก็ยังมีโอกาสเป็นอย่างนี้ครับผมเจ้าหนูคอบบี้ไมนูครับทุกคนมีโอกาสที่จะมาเหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าหนูคอบบี้ไมนูเพราะว่าก็มีจังหวะที่สอดแล้วก็เข้าไปยิงลิเวอร์พูลปั่นโค้งๆลูกนั้นนะครับที่มีโอกาสที่จะมานะครับเจ้าตัวก็มีโอกาสที่จะมาในสไตล์ hole player นะ ถ้ามาผมว่าตันประมาณ 96 97 96 97อ่ะเพราะว่า boost เขียวด้วยนะสำหรับคอบบี้ไมนูแต่ว่ามีโอกาสมาได้น้อยนะเพราะว่าเพิ่งมีแลก eFootball Point ไปนะสำหรับคอบบี้ไมนูเพิ่งแลกเพิ่งมาเลยแหละเพิ่งมาวันจันทร์เนี่ย ก็จะมีมาติด Player of the Week อีกมันจะขายออกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะแต่ว่าแฟนผีก็เตรียมทองกันไว้แล้วกันนะเผื่อมาจริงๆนี่เฮลั่นเลยนะสำหรับผมบอกไว้เลยนะครับผม ส่วนตัวสุดท้ายครับ box to box นะครับเป็นนะครับผมนี่ครับเจ้าหนูของอันนี้ครับผม เลวิสนะครับผมของแมนซิกนะ เปลี่ยนสไตล์จาก RB นะครับเป็น DMF นะครับมาเล่น Box to Box นะครับผมก็บอกไว้แล้วนะครับ ถ้าไม่ใช่เลวิสก็ยังมีโอกาสที่จะเป็นเจมส์วอร์ดเพานะเจมส์วอร์ดเพานี่คือควบ2 อย่างเลยนะครับผมสำหรับอันนี้นะครับโอ้โหใครที่ full อังกฤษนี่ยิ้มแป้นนะครับเพราะว่าสัญชาติอังกฤษมาตั้ง 2 ตัวนะครับงั้นผมขอยืนแบบการเลยนะว่าที่จะมาแน่ๆนะคิดว่ามาแน่ๆสำหรับผมนะก็จะมีไคฮาแวร์ตเจมส์วอร์ดเพาแล้วก็เลวิสนะครับผมสำหรับผมนะแต่ถ้าแบบว่าเอาแบบว่า เท่ๆเฟี้ยวๆนะส่วนตัวนะเจมส์วอร์ดเพามาตรงนี้ครับผมแล้วก็คอบบี้ไมนูอยู่ตรงนี้ครับน่าจะเฟี้ยว ทุกคนอยากให้ใครมาหรืออะไรยังไงลองคอมเมนต์มาดูครับว่าอยากให้ตัวไหนมาสุดนะครับผม เดี๋ยวสรุปสั้นๆให้นะครับว่ามีตัวไหนบ้างสำหรับใครที่ดูใน เขาเรียกว่าอะไรดูใน วิดีโอ short หรือว่าวิดีโอ TikTok นะครับโดย Player of the Week ที่คาดการณ์และยืนยันได้บางตัวแล้วกันเพราะว่ามันคาดการณ์ยากมากยืนยันยากมากนะสำหรับสัปดาห์นี้คนแรกครับไคฮาเวตนะครับผม ตรงกลางนะครับ หลายตัวมากครับที่มีโอกาสที่จะมาสัญชาติอังกฤษแล้วก็ hole player นะคนแรกผมให้เป็นเจมส์วอร์ดเพาครับผมคนที่2ผมให้เป็น โคพาเมอร์คนที่3ผมให้เป็นคอบบี้ไมนูนะสำหรับตรงกลางนะมีโอกาสมาใน3ตัวนี้เลยนะแต่ยืนหลักๆผมให้เจมส์วอร์ดเพานะ แล้วก็คนสุดท้ายนะมาสไตล์ box to box ก็เป็นเลวิสนะครับของแมนซิตี้นะที่มีโอกาสมา ถ้าไม่ใช่จริงๆก็สามารถโยกเจมส์วอร์ดเพามาตรงนี้แล้วก็เอาเป็นคอบบี้ไมนูตรงกลางได้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะยืนยันพูดตรงๆนะยืนยันได้แค่ตัวเดียวนอกนั้นก็ยังต้องคาดการณ์อย่างดีครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอยากให้ตัวไหนมาก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมคอมเมนต์มา เพื่อให้นักเตะคนที่คุณอยากมาได้มานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ